หากพูดถึงสินทรัพย์ดิจิทัล หรือสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นสิ่งที่มีมูลค่า เป็นสกุลเงินแล้ว เราก็ต้องเก็บรักษาดูแลสิ่งที่มีมูลค่านี้ให้เป็นอย่างดีใช่ไหมล่ะคะ ใน episode นี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับวิธียกระดับความปลอดภัยให้กับเหรียญของเรา ซึ่งได้รับความนิยมและใช้กันอย่างแพร่หลาย นั่นก็คือการเก็บไว้ในกระเป๋าคริปโต หรือ Crypto Wallet นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า Wallet หรือกระเป๋านั้นคืออะไร และมีหน้าที่อะไรบ้าง Wallet ทำหน้าที่คล้ายกับกระเป๋าเงินสำหรับเก็บรักษาสกุลเงินดิจิตอลหรือสินทรัพย์ดิจิตอลต่างๆ คล้ายกับกระเป๋าตังในโลกของความเป็นจริง และยังสามารถรับส่งเงินดิจิตอลได้ด้วยกระเป๋านั้นๆ โดยมีระบบรักษาความปลอดภัย เป็นการใส่รหัสผ่านหลายขั้น เพื่อความปลอดภัยนั่นเองค่ะซึ่ง Wallet นั้นมีหลากหลายประเภทให้เลือกใช้ตามวัตถุประสงค์การใช้งาน โดยหลักๆแล้วสามารถแบ่งออกได้เป็น สอง ประเภท นั่นก็คือ Hot Wallet และ Cold Wallet เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าแต่ละแบบมีความแตกต่าง และเหมาะกับการใช้งานอย่างไรบ้าง Hot Wallet เป็นกระเป๋าที่มีการเชื่อมต่อกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตอยู่ตลอดเวลา สามารถใช้งานได้สะดวกรวดเร็วผ่านอุปกรณ์ต่างๆ ที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ เช่น คอมพิวเตอร์ หรือแล็ปท็อป สมาร์ทโฟน และโดยส่วนมาก Hot Wallet จะอยู่ในรูปแบบของซอฟต์แวร์ หรือแอปพลิเคชันค่ะ หลายๆ คนน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี อย่าง Exchange Wallet ที่เราใช้ในการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล บนแพลตฟอร์ม Exchange นั้น ก็ถูกจัดให้อยู่ในรูปแบบของ Hot Wallet นะคะ Exchange Wallet เป็น Wallet ที่ให้บริการในศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล ซึ่ง Bitkub ของเราก็นับว่าเป็นผู้ให้บริการ Wallet ในรูปแบบนี้ที่มีมาตรฐานในการรักษาความปลอดภัย และยังมีประกันสินทรัพย์ให้กับผู้ใช้งาน ในกรณีที่เกิดข้อผิดพลาดจากฝั่งศูนย์ซื้อขายอีกด้วย จึงสามารถไว้วางใจได้ว่าสินทรัพย์ของคุณจะปลอดภัย ภายใต้การดูแลของศูนย์ซื้อขายอย่าง Bitkub ค่ะ จุดเด่นของ Hot Wallet คือความรวดเร็วและสะดวกในการใช้งาน เพราะมีการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตอยู่ตลอดเวลา ทำให้เวลาซื้อขาย คุณสามารถส่งคำสั่งได้จากอุปกรณ์ที่ใช้อยู่ได้เลยค่ะ รวมถึงการทำธุรกรรมหรือโอนเหรียญต่างๆ ไปยังกระเป๋าอื่น ก็สามารถทำได้ทันที ซึ่งคำว่า Hot Wallet นั้นมาจากการที่เราสามารถนำออกมาใช้งานได้เมื่อไหร่ก็ได้ ตามที่เราต้องการนั่นเองค่ะแม้ว่า Hot Wallet จะมีการใช้งานง่ายและสะดวกสบาย แต่ก็มีสิ่งที่ควรระมัดระวังให้ดีเช่นกันนะคะ เนื่องจาก Wallet ประเภทนี้เชื่อมต่อเข้ากับอินเทอร์เน็ตอยู่ตลอดเวลา คุณจึงจำเป็นที่จะต้องดูแลอุปกรณ์ของคุณให้ดี รวมถึงเช็คปัจจัยความเสี่ยงอื่นๆ เช่น ความน่าเชื่อถือของผู้ให้บริการกระเป๋า malware ภายในอุปกรณ์ของผู้ใช้งาน ไปจนถึงการเชื่อมต่อ Wi-Fi สาธารณะ เพื่อป้องกันสินทรัพย์ของคุณจากผู้ไม่หวังดี ที่อาจนำข้อมูลส่วนตัวของคุณไปได้ Cold Wallet Cold Wallet เป็นกระเป๋าที่ไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลา เพราะเป็นกระเป๋าที่เราอาจไม่ได้ต้องการเปิดมาใช้งานบ่อยๆ เปรียบเสมือนเป็นกระเป๋านิ่งๆ เป็นที่เก็บสินทรัพย์ของคุณ ในปัจจุบัน Cold Wallet ได้รับการยอมรับว่าเป็นวิธีการเก็บรักษาสินทรัพย์ดิจิทัลที่ปลอดภัยที่สุด และตัวอย่างของ Cold Wallet นั่นก็คือ Hardware Wallet Hardware Wallet คืออุปกรณ์ที่มีลักษณะคล้าย Thumb Drive หรือ ยู เอส บี ซึ่งคุณสามารถใช้เก็บรักษาสกุลเงินดิจิตอลหรือสินทรัพย์ดิจิทัลได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น Hardware Wallet เปรียบเสมือนเป็นกระเป๋าเงินรูปแบบออฟไลน์ ที่ไม่ได้เชื่อมต่อกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตอยู่ตลอดเวลา จะมีการเชื่อมต่อกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเฉพาะเวลาผู้ใช้งานต้องการทำธุรกรรม และจำเป็นต้องเชื่อมต่อกับ Hardware Wallet ทุกครั้ง เพื่อยืนยันการทำธุรกรรมนั้นๆ จึงเป็นเรื่องยากหากแฮกเกอร์ต้องการมาล้วงข้อมูล และเข้าถึงสินทรัพย์ของคุณทำให้มั่นใจได้ว่าการเก็บสกุลเงินดิจิทัล หรือสินทรัพย์ดิจิทัลของคุณไว้กับ Hardware Wallet นั้นจะปลอดภัยจากผู้ไม่หวังดีค่ะ อย่างไรก็ตาม การที่ Cold Wallet นั้นไม่ได้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตอยู่ตลอดเวลาทำให้มีความปลอดภัยเป็นอย่างมาก แต่การใช้งานของ Hardware Wallet นั้นต้องอาศัยความรู้เบื้องต้น เช่น Seed Phrase คืออะไร Public Key และ Private Key คืออะไร Recovery Seed Phrase ทำไมถึงสำคัญ และการเชื่อมต่อที่มีหลายขั้นตอน ซึ่งผู้ใช้งาน Cold Wallet ควรระมัดระวังในการจัดเก็บ Recovery Seed อย่างรอบคอบด้วยการจดไว้บนกระดาษ แทนการจัดเก็บข้อมูลในรูปแบบดิจิทัล เช่น รูปภาพหรือข้อความ ทำให้ Cold Wallet มีการเพิ่มขั้นตอนในการใช้งานมากขึ้น ส่งผลให้การใช้งานอาจไม่ได้สะดวกรวดเร็วเท่ากับ Hot Wallet และมีราคาที่ค่อนข้างสูงสำหรับตัวอุปกรณ์เอง รู้หรือไม่ คุณสามารถสั่งซื้อ Hardware Wallet ได้ผ่านทาง Bitkub Academy ได้อีกด้วยนะคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะกับ episode นี้ ทุกคนก็ได้รู้จักประเภทของ Wallet ที่ใช้ในการจัดเก็บสินทรัพย์ดิจิทัลต่างๆกันแล้ว ใน episode หน้าเราจะมาต่อกันที่ Smart Contract และ DApp กันค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ Bitkub Academy จุดเริ่มต้นของนักลงทุนมือใหม่